ได้เวลาลงปลาแล้ว ได้ไหมนี่ ได้ไหม ได้อยู่อ๋อ เอา มันบ่ค่อยมีหรอ หรือว่าจั่งใด ได้ปลาดุกกับปลาตอง มาทำอะไรลูก มาทำอะไร เอาไปทำอะไร
เอาไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงเหรอ มาทำอะไรลูก
น้องอ้วน
น้องอ้วนทำอะไรลูก โอ้โห มากินปลาสระกันจ้าทุกคน นายายวิกลายเป็นสวนยาแล้วตอนนี้ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปลูกยาจ้ะทุกคน นี่ไง ปลูกยา ตอนนี้กำลังลงต้นเบี้ยอ่อนมาเนาะ นี่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสักวันหนึ่งถ้ามันโตขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวยายวิมาถ่ายให้เบิ่ง เต็มหมดเลย ตอนนี้น้ำในสระมันสิลงหลายหลาย เพราะว่าเพิ่นสูบไปใส่อันยาสูบ นี่จ้ะ เขาทำสวนยาสูบเต็มเลยนี่ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยจ้าทุกคนนี่ สองฝั่งเลย สองฝั่งสระเลยคือต้นยาสูบทั้งนั้น ซุมเจ้าหากะลงนี่หรอ โอ้ย นายกคอย โทรศัพท์
โอ้ย มันบ่ฮอดอันนั้นหั่น
นู่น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  ไหลลงแหละ ปลาก็มีบ่ค่อยหลายดอก ส่วนหลายสิเป็นปลาดุกกับปลาค่อ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ เออ แต่ก็แปลก แปลกตรงที่ว่าน้ำน่ะ น้ำท่วมทุกปีเลยนะ แต่ว่าปลาไม่ค่อยมี โอ้ ยายน้อย โอ้ ยายน้อยได้ทุกบาทเลยนะ ตึกสะดุ้งยายน้อยได้ทุกบาทเลยทุกคน พูดอะ แต่เป็นปลาขาวน้อย นี่ไงปลา โอ้ ปลา โอ้ ได้ปลาตองใหญ่สองตัว แล้วก็มีปลาดุก แล้วก็มีปลาช่อนด้วย หมากถั่วของเราก็ยังได้พอเก็บอยู่นะ ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศการกินปลาลงสระ ตำบักหุ่งเหรอยาย ตำบักหุ่ง เส้นหยัง ต้มปลา จัก
ดังไฟนั่นปิ้งตัว
ปิ้งเนาะ เฮ็ดหยังอันนั้น เฮ็ดหยังอันนั้น เฮ็ดหยัง พูน <laughs> ผู้ให้กำลังใจ เฮ็ดหยังก็ เฮ็ดหยังก็
นั่งกินเหล้า
นั่งกินเหล้าให้กำลังใจซะดอก ใส่ๆ โยดู อ้าวโว้ ตัวใหญ่อยู่นะ เห็นว่าก็ได้ โอ้ย พุ่นนะ บรรยากาศนะ เดี๋ยวเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆ วันนี้พาเด็กๆ มาชมทุ่งหน่อย มาชมบรรยากาศกินปลาลงสระ ลงสระกินปลา เด็กๆ ก็มาด้วย มากันครบจ้ะทุกคน
ต่อหลายรุ่นอีกซะ
เบิ่ง เบิ่ง ระวัง ระวัง เอา เอา โยน
โอ้ย บ่วิด บ่วิด
บ่ว่าแล้ว โยนก็บ่ขึ้น
ตัวที่สอง
นั่นไง นั่นไง โอ้โห ได้ตัวใหญ่แล้ว ได้ตัวใหญ่แล้วทุกคน ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็คือผู้ชำนาญการในการหาปลา โอ้โห ไหนดูดิ ปลาอะไร ปลานิลเหรอ อะ ดิดขึ้นมา วุบ โอ้โห เอาไปเลี้ยงเลยลูก ไหนดูดิ โอ้โห ได้ปลาตัวใหญ่เลยเหรอลูก อ่ะ พี่เฟืองจับนี่ จับนี่ให้พี่ อ่ะ ตีออก โอ้โห นั่นไง ได้แล้ว รออีกตัวหนึ่งนะลูกนะ พ่อครัวหัวป่า ไปทางไหนก็ได้เป็นพ่อครัวคือเก่า ทำอะไรพ่อครัววันนี้
ต้มปลา
โอ้ สองตัวพุ้นนะ พุ้นนะ อ่าฮะ อ่ะ ปลายังหั่น โอ้โห คนละข้างเลย ปลาค่อไปแล้ว
นี่ไง พี่โรไปแล้ว
ปลาดุก ปลาดุกเก็บไว้แจ่ว
ใส่หยังเด้อ
ส่วนปลาค่อเอามาต้มจ้ะ ได้อีกแล้วปลาดุก รู้สึกว่าสิได้ปลาดุกหลายหลาย คุณ ยายก็มากินปลาเหมือนกัน แม่จ้ะทุกคน แม่ตาเวท แล้วก็น้องสาว แล้วก็น้องเขย มาเหมือนกันนะจ๊ะวันนี้ โพดเรืออีตานั้น พี่น้องเอ้ย ได้ปลาดุกเทื่อละสองโต สองโต ตะโกย อ้าว ตะโกยก็ได้ ตะโกยได้ปลาอะไร ปลาดุกเหรอ ส่วนหลายปลาดุกหั้นสิหลายจ้ะทุกคน พากันทำอะไรนี่
มาเราจะเรียน
ให้ดูดิ ดูดิ พากันมุงดูอะไร
เอาปีกกะละมัง
โอ้ย พากันมุงดูอะไร
เอาขึ้นเลย ขึ้นเลย
สุเจ้าพากันเอ็ดหยังคืออ่อนอัวแท้ อีหยัง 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 อ่าฮะ ปาด
ตัวใหญ่เนาะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
เอาเลย
เอาเลย
โยนขึ้นเลย
ไปแล้วทุกคน ไปแล้วนู่นเลย อยากจับ อยากจับ ให้จับ ให้หลานจับหน่อย โอ้ ตัวใหญ่มาก เอาฮับ เอาฮับ เอากัน
เดี๋ยวมีปลาเสื่อมค่ะ
ปลากระดุงแล้วเอาไปปิ้งแล้วก็รอบนึงเลยเด้อนี่เด้อ
เอาไปปิ้งให้เขาปิ้งไป
พุ้นน่ะ ยังเหลืออีกเยอะแยะเลย เบ้ย ปิ้งปลาเป็นแถบเป็นแถบอยู่
ปลาปิ้งเอี่ยน
ปิ้งปลาน้อยนี่แหละเป็นแซ่บ ปิ้งปลาน้อย ปลาใหญ่เขาต้มเนาะ
ตาซัวก็กินได้เลย
อันนี้ก็คือ อันที่ปิ้งเสร็จแล้วทุกคน ก็สิมีแมงวันเนี่ยจักหน่อย แต่ว่าลม ลม โอ้โห ได้หลายแอบเลย หลายแอบเลย ปลาดุกขึ้นมาแล้ว ปลาดุกขึ้นมาแล้ว มีปลาดุก ปลาดุกอ้อยต้อยเหรอ
ปลาดุกก็ได้หลาย
ปลาดุกก็มี ปลาค่อก็มี ขึ้นมาละ พอแล้วอ่ะ ซั่นเราอะ เอาปลาตองก็มี ปลาตองได้สามตัว
หลายแล้วเด้ พอลาบเลย
เออ
โอ้ นี่
โอ้ ปลาดุก
โอ้ สวย สวย
พอกินเด้อ พอแจ่วได้เนี่ย
เอ้า
มีแต่ตัวสวยๆเลยปลาดุก
เต็มหมดบ่
ขึ้นมาอีกแล้วอีกชุดหนึ่ง
ลงเลย ลงเลย
สี่ห้าตัวเก็บไว้เลย แต่โก้ยไม่ต้องเอาลง อันนี้ก็ปลาดุก โอ้ นี่ก็ปลาดุก เอาไว้ เอาไว้ คู่ดำนี่เอาไว้ เอาไว้ไปกินที่บ้าน ต้มปลา ต้มปลาทุกคน เต็มหม้อหนึ่งอาเนี่ย ลืมเอาหม้อมาได้ต้มใส่กับหม้อหนึ่ง เออ บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศชมทุ่งของเรา ดู มาเด้อจ้ะทุกคน วันนี้มากินข้าวนำกันพุ้นนะ ป๊าด
ตาปัญญามาก
เต็มเลย เรียบร้อยแล้ว ตำถั่ว แล้วก็มีส้มตำ แล้วก็มีปลาแดก เออ
อันนี้หีบออกไหม
แจ่วปลาแดก แจ่วมะกอก ปิ้งปลา
จุ่มหนึ่งแม่ สองจุ่มหนึ่ง
แล้วก็จะมีต้มปลาด้วย นี่อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
ถอยมา ถอยเอาต้นเหรียญด้วย
โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลย กินบรรยากาศริมสระ ริมสระจริงๆ เอา อันนั้นไปแสดงมิวสิกอย่างอยู่ฮ้านบาดนี่